สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนปี 68 ผมพาเพื่อนมาชมเจ้าตัว Toyota Hilux REVO ปี 22 และที่สำคัญเป็นแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา 4x4 ครับเพื่อนๆครับและที่สำคัญกว่านั้นเลขไมล์คันนี้หกแล้วโคตรน่าซื้อ 77,000 กว่ากิโลผมแจ้งราคาไปเลย 695,000 บาทใครอยากได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพื่อนมาผมพาดูรถเลย ทะเบียนนี้นะครับ 7160 มีคันเดียวในลานเลยเพื่อนดู โครงสร้างต่างๆเดิมสุดๆนี่ครับดูน็อตนะครับ เพื่อนดูรอยนะครับไม่มีร่องรอยการแกะนะครับน็อต ปั๊ม ABS ใสๆแบบนี้เลยนี่น็อตฝากระโปรงหน้าไม่ขยับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆยังกับป้ายแดง นี่ เพื่อนดูนะครับในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยสะอาดสะอ้านหมายถึงว่าในส่วนของตอนนี้ผมยังไม่ได้คลีนนิ่งให้นะ ถ้าล้างออกมาผมบอกเลยคือมันคือป้ายแดงชัดๆเลยคันนี้ รถใช้งานน้อยมากๆกันเพื่อนแล้วที่สำคัญคือเป็นรถหน่วยงานแห่งหนึ่ง นะครับจะมีโครงสีส้มนะครับขึ้น ตัวบนหลังคาให้ก็คือวางของได้นะครับเผื่อใครมีความประสงค์อยากได้ใช้ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยเพื่อนเพราะว่าในส่วนของการตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับเขาลงเล่มให้เรียบร้อยเพื่อนนะใช้ได้เลยอ่ะ มาดูในส่วนต่อไปเพื่อนล้อเป็นล้อ แม็กนั้นเพื่อนนะ265นะครับ 65R17 ขอบ17นั้นเพื่อนนะ ยางเป็นยางไทยนะเป็นดีสโตนนะครับเป็นลายเขาเรียกว่าลายตัว AT นั่นเพื่อนนะยางปี25ด้วยนะครับ ยางปีนี้เลยเพื่อน นะครับสัปดาห์ที่12เนี่ย ใครหาอยู่เพื่อนบอกเลยว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคันนี้มาผมพาดูภายใน นะครับเพื่อนดูนะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนั้นเพื่อนนะเบาะหนังสีดำ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจก2บานหน้านะครับฝั่งออโต้ก็คือฝั่งคนขับ นะครับสวิตช์นะครับในส่วนของปรับ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าพับปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะเพื่อนนะ ขยับต่อมาเบาะนะครับผู้นั่งเป็นไฟฟ้านะเพื่อนๆนะ กุญแจคันนี้ได้มา1ชุดนะครับก็คือ1ดอกนะกับตัวล็อกเทคนะเพื่อนนะกุญแจล็อกเทค พวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตและที่สำคัญเป็น multifunction นะครับนี่ มี cruise control มีในส่วนของนะครับบลูทูธเรียบร้อยอ่ะ เพื่อนๆดูเลขไมล์ครับ 77,253 กิโลเมตรเท่านั้นโคตรน้อย เอาไปใช้เลยเพื่อนไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ 695,000 บาทเกียร์เดินหน้า6 speed นั่นเพื่อนนะเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ ภายในเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับตะเข็บขาว สวยๆเลยนะครับนี่ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อ่ะ Shift on the fly ก็คือในส่วนของสวิตช์นะครับนี่ตัวควบคุมระบบขับเคลื่อนนะครับตอนนี้อยู่ที่ High 2คือขับ2ล้อหลังแล้วก็มี High 4 High Low นะครับมีอยู่3สวิตช์แค่นั้น และในส่วนของ Diff Lock แล้วก็นะครับตัว เขาเรียกว่าตัว เสถียรภาพในการเข้าโค้งหรือการขับเวลาเจอถนนลื่นนะครับเนี่ยตัวเนี้ยอย่าปิดมันนะครับ ตัวนี้คือเป็นอุปกรณ์พื้นฐานของเครื่อง ของรถหลายๆคันหลายๆรุ่นนะเพื่อน นะครับมา ส่วนเบาะแคปเพื่อนๆดู แคปนะ นี่ สวยๆเลยนะครับ ดูผ้าสักหลาดยังใหม่เลยเพื่อนเนี่ย นะ เนี่ย มี ถังดับเพลิงหนึ่งอัน เพื่อนๆดูนะครับน็อตเดิมมากเพื่อนๆดูดิ นะครับ รถไม่มีการแกะ แตะในส่วนของตัว ปาแจเลยเพื่อนๆเนี่ย อ่ะขยับมาเจอในส่วนของตัวแคป นะครับคันนี้จะได้เป็น Carryboy ทรงเสมอเก๋งแล้วก็เป็นบานสไลด์เลื่อนในส่วนของเวลาคนนั่งเพื่อนเอาของนั่งได้เลยก็คือคนนั่งได้นะครับ คนนั่งได้เก็บของได้แท็กซี่สวยๆเลยนะครับ ยางใหม่มากกันเพื่อนใช้ได้อีกเป็น4 ปีใช้ได้เลย4 ปีเพราะยางส่วนมากก็ใช้ได้ประมาณ 4-5 ปีนะเพื่อนนะ เนี่ย4x4 diff lock นะครับแล้วที่สำคัญเป็นตัว Super Flex นะครับเนี่ย Suspension ก็คือเป็น ปรับเปลี่ยนระบบก็คือเอาง่ายเปลี่ยนกล่องเพิ่มกล่องเข้ามาใหม่ให้มันขับสนุกมากขึ้นนั่นแหละนะครับ แรงม้าแรงบิดจะตอบสนองได้มากขึ้นได้ดีกว่าเดิมนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมี4จุดนะครับที่กันชนท้ายนะเพื่อน กันชนท้ายทรงห้างนะครับ อ่ะ ส่วนโช้คอัพนะครับแล้วก็ในส่วนของฝา กระจกปิดนะครับ Carryboy ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ไม่มีอ่อนแรงนะนี่คือใช้งานต่อได้เลยเพื่อน พร้อมกับตัว liner นะครับ liner นะครับเนี่ยเพื่อนดู สวยๆเลยนะครับอันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ cleaning อะไรทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับรีบเลยนะครับมันมีคันเดียวด้วยนะครับตอนแรกผมนึกว่า อ่ะมีกล้องมองหลังนะเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเราซื้อไม่ได้เพื่อนพอมาสอบถามนะครับเมื่อเช้าบอกว่าสามารถซื้อได้ก็คืออ้าวก็เลยรีบเบิกกุญแจมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับเนี่ยโครงเหล็กจะเป็นโครงเหล็กสี ส้มแข็งแรงนะเพื่อนนะ ครับวางบันไดวางไม้วางของได้นะครับหรือถ้าไม่เอาก็ถอดออกได้ อ่ะ มาดูเอกสารเพื่อน ดูเลย กระบะบรรทุกมีหลังคาก็คือลงเล่มให้เรียบร้อยเพื่อนปี 2022 ครับ เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 150 ม้านะครับลำดับที่ 1 ใครซื้อสดก็โชคดีเลยไม่มี VAT 7%นะ แต่ถ้าซื้อไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ไฟแนนซ์ก็จะมี VAT 7% ในราคาตัวรถแล้วก็ VAT 7% ในค่างวดด้วยแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติของการซื้อไฟแนนซ์นะเพื่อนนะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันแล้วก็เป็นอีกคันเดียวด้วยที่มีอยู่ที่โกดังตอนนี้มีคันเดียวเลยเพื่อนใครอยากได้รีบทักมาโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ
หากเพื่อนๆกำลังหารถมือสองสภาพดีพร้อมใช้งาน สักคัน แต่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ทักมาที่นี่หนุ่มหน้ามนคนบ้านนาทางช่องทาง YouTube นะครับ